การซื้อนกแข่งนะจะต้องทำอย่างไรบ้าง มาฟังในคลิปนี้นะครับผม พอดีเคยมีคนขอมานานแล้วนะครับผมเพิ่งว่างทำให้นะครับผมเพราะว่าผมจะต้องรวบรวมข้อมูลนะครับผมแล้วก็ ประสบการณ์นะครับผมเอามาบอกให้เพื่อนๆได้ รับรู้กันนะว่ามีวิธีไหนบ้างก็มาลองฟังกันดูนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรงchannel นะครับผมเมื่อน้องๆถามมานะว่า จะซื้อนกแข่งที่ไปสามารถแข่งได้เลยนะเราต้องทำมาอย่างไรบ้างนะ ขั้นแรกนะนกแข่งเพื่อนๆจะต้องเข้าใจคำว่านกแข่ง คือนกที่ไม่ต้องร้องบนราวนะเพื่อนๆต้องไปซื้อบนราวนะครับผมอาจจะมีราคา จำนวนนั้นจำนวนนี้นะครับผมเพื่อนๆจะต้องเตรียมตังค์นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมจะต้องไม่เช็คสนามเดียวนะครับผมอย่างน้อยต้อง 3-4 สนามนะเพื่อนๆตามดูว่า มันเล่นมันกินจริงตัวนี้นะครับผมเราจึงสามารถตัดสินใจที่จะซื้อนะครับผมจากข้อมูลที่รวบรวมมาและประสบการณ์นะครับผม การที่เราดุมๆและซื้อเลยนะครับผม บางครั้งมันมาเล่นดีสนามนั้นนะหลังจากนั้นมันไม่ลงนะครับผมอันนี้ก็ ฝากกันด้วยนะครับผมให้เพื่อนๆตามนะครับผมใช้คำว่าตามนะผมจะบอกเป็นข้อมูล ยาวๆสักหน่อยนะครับผมแต่สรุปไม่แล้วนะครับผม ก็คือตามสักระยะหนึ่งนะครับผมสิ่งที่เพื่อนๆจะต้อง ตามหลังจากที่เพื่อนๆซื้อเจ้านกตัวนั้นใช่ไหมเพื่อนๆจะต้อง ถามชื่ออาหาร ให้ดีได้กรงใบเดิมมาด้วยนะใบที่นกตัวนั้นเล่นนะครับผม แล้วก็ หลากหลายอย่างนะที่เขาให้กินอะไรบ้างสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรบ้างนกตัวนี้ชอบอะไรบ้าง เหมือนจับทางถูกนกตัวนี้ชอบตั๊กแตน เราก็จะได้มานะครับผมพูดง่ายๆนะครับผมซื้อนกเสร็จ ผมได้คู่มือใช้งานมาเลยนะครับผม เจ้าของเขาบอก list มาให้เลยปั๊บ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 แต่งนู่นแต่งนี่แต่งนั่นนะครับผม และวันนี้ที่ได้มาบอกนะเพื่อ น้องที่ได้ขอมาก็ได้จัดให้นะครับผมแล้วก็เผื่อคนอื่นที่เปิดเข้ามาอ่านนะครับผมจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะผมคิดว่านะครับผม และถ้าใครคิดว่าได้ประโยชน์ความรู้ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามกระดิ่งด้านล่างนะเพื่อรับชมคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับผม และสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องดูนะครับผมว่า นกตัวนี้นะครับผมมีความผิดปกติอย่างไรบ้างนะครับผมรู้แล้วนะครับผมตอนนี้ว่าร้องว่าเล่นในสนามจริง แต่ขาหักขาห้อยหรือเปล่าขาบิดหรือเปล่านะครับผม จมูกตาปากตาหูนะครับผมเพื่อนๆจะต้องดูให้หมดนะครับผม เพราะว่าบางตัวมันมี อาการเสียที่ซ่อนอยู่นะครับผมเราไม่สามารถรู้ได้แต่เราสามารถ สังเกตได้โดยใช้ระยะที่ยาวนานนะครับผม ถ้าเราไปดูแป๊บเดียวนี่ไม่ค่อยเห็นนะครับผม บางตัวนะครับผมนกที่กินหัวที่หนึ่งอยู่มีเสียงเพี้ยนก็มีนะครับผมเพี้ยนแต่ยังไงอย่างมันสับดีมันร้องดีนะครับผมได้ที่หนึ่ง มันก็มีนะครับผมแต่เมื่อเพื่อนๆไล่ตามระยะที่ผมบอกไปแล้วนะครับผมว่า เราดูหลายสนามใช่ไหม เราตัดสินใจหลายๆอย่างแล้วว่าเราจะซื้อ นกตัวนี้แล้วนะอาการไข้ไม่มี อาการเสียไม่มีเมื่อเราซื้อแล้วนะครับผม เพื่อนๆจะต้องทำใจในระยะเล็กๆนะครับผมนกเมื่อเปลี่ยนที่นะครับผมมันจะไม่ค่อยร้องนะ แต่เมื่อมันคงสภาพได้ปรับสภาพได้นะครับผม หลายๆอย่างนะทีนี้เพราะว่ามันเริ่มปรับตัวได้มันจะเริ่มปล่อยความสามารถที่เก่งออกมานะนกที่มันเคยเก่งแบบไหนแล้วนะมันก็จะเก่งแบบนั้นนะครับผมแต่เพื่อนๆจะต้องใช้เวลานะครับผมเพราะว่าหลายเคสที่มีปัญหากันที่ผมดูอยู่นะครับผมเขาบอกว่า นกออกมาเลี้ยงไม่ร้องนะครับผมบางตัวนะเพื่อนๆต้องเข้าใจว่า มันจะต้องปรับ สภาพนะครับผมเหมือนเพื่อนๆนะ อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมเพื่อนๆต้องย้ายไปอยู่กรุงเทพ เพื่อนๆก็ต้องเล็กๆไม่คุยกับใครนะครับผมนกก็เหมือนกันนะการปรับตัวจากต่างจังหวัดเราไปอยู่กรุงเทพเห็นไหมมันก็ไม่เหมือนกัน เราไปเล็กๆเราก็เหมือนจะไม่คุยกับใครนะเพราะเราไม่สนิทใช่ไหมครับผมเพราะว่ากรณีนี้มันมีนะครับผมนกย้ายที่ยกนกย้ายถิ่น พอเปลี่ยนปุ๊บร้องมันก็มีนะครับผมแต่มันจะน้อยกว่าไอ้ตัวที่เปลี่ยนไปถึงไม่ลง มันไม่ร้องสักระยะหนึ่งนะครับผมเพราะว่า สถานที่แขวนบริเวณรอบมันไม่รู้จักมันไม่เคยเห็นนะครับผม ธรรมชาติของนกกรงหัวจุกนะครับผมมันจะคุ้นชินกับของเดิมๆมากกว่านะ ที่เปรียบเสมือนมันเป็น เจ้าบ้านนะครับผม เหมือนเราเจ้าบ้านเพื่อนมาเที่ยวเราต้องตะบะเยกว่า นกกรงหัวจุกก็ประมาณนั้นนะไปที่แปลกใหม่นะครับผมใจก็วิววิวเป็นธรรมดานะครับผม ให้ดีเช็คด้วยนะครับผม นกกรงหัวจุกเป็นสัตว์ที่ว่า ขนนี้เล่นบางตัวขนหน้าไม่เล่นนะครับผม มันเข้ารอบจังหวะที่มันเล่นขนนั้นแล้วเราไปซื้อมามันเรียกมันปลายขนใช่ไหมพอมันปัดขนมาไม่เล่นอันนี้ก็มีนะครับผม แต่นกตัวไหนถ้าผลัดแล้วเล่นนะครับผมผลัดไปอีกเล่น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 นกพวกนี้ถ้าเราสืบประวัติได้จะเป็นผลดีต่อเรานะครับผมแต่ว่าไปสืบถึงขั้นนั้นนะ เราไม่ใช่ยอดนักสืบนะครับผมที่จะสืบได้ ไปจนถึงขั้นนั้นนะเอาเป็นว่าเราเห็นอะไรเบื้องหน้าเราเช็คอะไรได้นะครับผม แค่ว่าไม่มีอาการเสียที่เรารู้มานะครับผมก็เป็นที่ พอใจที่จะซื้อนกตัวนี้มาครอบครองนะครับผม การซื้อนกแข่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมเพราะว่ามีราคา แต่ว่าก็ไม่ยากนะครับผมถ้ามีตังค์นะ แต่เราก็ต้องศึกษาสักนิดนะครับผมศึกษานู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็ เราไปซื้อที่ราวซ้อมก็ได้นะครับผมราว60 บาทนะผมยกตัวอย่างให้ฟังแบบเคสของเพื่อนผมนะครับผม เขาจะไม่ซื้อของแพงๆเลยนะครับผมเขาจะไปจับจากราวซ้อมนี่หนึ่งเขามั่นใจแล้วนะครับผมว่า นกกรงหัวจุกตัวนี้ร้องบนราวนะครับผมเขาซื้อบนราวนะก็เข่ง50-60 บาทราวซ้อมก็ยังไงอะครับผมแต่มันร้องบนราวมันสู้นกทุกตัวแล้วนะ การที่จะต้องเช็คนะครับผมว่านกเก่งไหมนะนกเลือกคู่เล่นหรือเปล่านะครับผมเลือกคู่เล่นหรือเปล่าระหว่าง รอบที่มันแขวนนะครับผมรอบทิศนะ ไม่ใช่ว่าเลือกเล่นตัวซ้ายตัวขวาไม่เล่นเลือกเล่นตัวขวาตัวซ้ายไม่เล่น พอเจอตัวหน้าไม่เล่นอันนี้ไม่ใช่นะครับผม นกกรงหัวจุกที่ดีจะต้องสู้หมดนะไม่ว่าหน้าซ้ายขวาเลยต้องสู้หมดนะครับผมแล้วก็ ถ้าให้ดีนะครับผมนกกรงหัวจุกเราต้องดูด้วยนะครับผมเพราะว่า มันมีนกกรงหัวจุกบางตัวนะเล่นเฉพาะ นกกรงหัวจุกในบ้านเองนะครับผมถ้าของตัวเองแขวน2ตัวนะครับผม เล่นนะครับผมแต่ถ้ามีนกจากอื่นไม่เล่น อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่ว่ารวบรวมมาให้ฟังนะครับผมให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผม หลายคนที่ส่งข้อความมานะครับผมบอกว่ารับชมคลิปผมแล้วได้ประโยชน์ก็ ขอบคุณมากนะครับผม และวันนี้ผมสรุปให้ฟังแล้วนะครับผมการ ซื้อนกเข่งหัวจุกเบื้องต้นที่เพื่อนๆควรรู้นะครับผม เอามาฝากให้ขอมานานแล้วแต่เพิ่งว่างทำให้ก็ จัดให้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอ ลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ ข้างใต้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามนะ สวัสดีครับ